ทำให้ความเหมือนจริงและความสง่างามของภาพสีน้ำมัน ได้รวมกับภาพวาดพู่กันจีนที่มีจินตนาการและความมีชีวิตชีวาเข้าด้วยกันเป็นรูปแบบใหม่ ถือว่าเป็นการปฏิวัติในวงการประวัติศาสตร์ทางด้านศิลปะของโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นายหลี่จุนเซิง สามารถพัฒนาภาพวาดหินทรายที่แสดงความงดงามของธรรมชาติได้ไปถึงระดับขีดสุดยอดในวงการด้านศิลปะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความแตกต่างและความลึกลับของธรรมชาติ ส่วนใหญ่มาจาก รวมถึงได้มีการเผยแพร่ไปยังนานาประเทศ อาทิเช่น ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ฮ่องกง ยังได้รับการยกย่องจากศิลปินมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งได้รับความสนใจและยอมรับจากสื่อต่างๆทั่วโลก นับได้ว่าภาพวาดหินทราย
อันนี้เป็นภาพวาดจากหินทรายนะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อืม สีไม่มีจาง เนี่ยเป็นภาพใหญ่ขนาดนี้ อืม นี่เห็นเนื้อทรายไหมเนื้อทราย อืม นี่ให้ดู เป็นทรายทำมาจากทราย อืม ภาพนี้สีสวยมากเลยอ่ะ คืออยากรู้ว่าภาพพวกนี้
อืม
ใช้ว่ามันมันมีมานานหรือยัง หรือว่าเพิ่งสร้างสรรค์ขึ้นมา
อันนี้ภาพสร้างสรรค์มาไอ้ตั้งปีไหน
เพราะสิบปีที่แล้วที่พี่มามันไม่ใช่ที่นี่อ่ะมันคนละที่กัน ฮะ
อะอะไรนะสิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้วพี่ก็เคยมาดูพิพิธภัณฑ์ทรายแต่มันไม่ใช่ที่นี่มันมีหลายที่ไหม
มีมีสองที่ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้ที่ใหม่ค่ะ
มีสองที่ฮะ ที่ใหม่ใช่ไหม
อ่าใช่ที่ใหม่
อ่าอ่าพี่ยังคิดว่าเป็นที่เก่าเลย
อ๋ออันนี้ที่ใหม่ค่ะ
อันนี้คือเขาทำมานานหรือยัง
น่าจะไม่ได้นานมากเพราะว่าไม่ได้เขียนเขียนเวลาอยู่
เนาะไม่ได้เขียนลง
ไอ้这个创创作有多久了？
สองพันหนึ่งเก้าปีสองพันหนึ่งเก้าปีสองพันหนึ่งเก้าสร้างขึ้นมา
สอง สองศูนย์หนึ่งเก้า
น่า สองอ๋อสองศูนย์หนึ่งเก้า
อ่าอ่าอ่า
สองศูนย์หนึ่งเก้าน่าจะก็ประมาณ
อ๋อ ไม่กี่ปีนี่เอง
แปดปีอ๋อ二零一九年
หนึ่งเก้าสอง
八年哦八年八九年左右
อ๋อ อ๋อก็
八九
ภาพค่อนข้างปัจจุบันอืม
อ๋อเขาไม่มี
อืม
เขาไม่มีกระจกป้องกันไว้ก็เขาติดใช่ใช่แล้วก็กาวติดไว้
นี่ เราชอบอยู่แล้วพวกกอสติดอ่ะ
ใส่สวย
เออแต่บางทีมันต้องมีเวลาไงบางทีมันเราไม่มีเวลาต่อเนื่อง
เห็นไหม
เนี่ยพอเห็นแล้วก็อยากทำ
เหมือนแบบนี้ก็เป็นทรายเหมือนกันใช่ไหมก็เป็นทรายเหมือนกันไหมแบบนี้เวลาแบบนี้ก็เป็นทรายปกติถ้าเป็นพู่กันนะต้องวาดเอาขึ้นไปใช่ไหมแต่อันนี้เป็นทรายเหมือนกันทรายหมดเลยอ่ะ
ใช่ อืม อ่า เป็นสาย
ใช่
自然的，有一点是这种就是染色的。
อ๋อ
对。
ภาพนี้ภาพนี้ไม่มีย้อมสีค่ะภาพนี้ไม่มีค่ะ
เหรอ
เป็นทรายเป็นทรายธรรมชาติ
呃，它不光光只是染色，它还用高温去烧它，固定它的颜色。
เออเขาอ่ะที่สีปกติที่สีเราได้มาธรรมชาติอ่ะเขาปกติอาจจะยุ่งเอ่อเอาไฟร้อนมากไปเผาให้สีมันคงอยู่
อ๋อ อืมมันเกิดสีใช่ไหม
อ๋อไม่เปลี่ยนสีแบบ
ไม่ไม่แล้วเราแปลกใจพวกเนี้ยพวกสีพวกเนี้ยเหมือนแบบว่าเราทาสี
ไม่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 อันนี้คือธรรมชาติภาพนี้ไม่มีไม่มีย้อมสีค่ะ
เหรอ
เราเราจะได้ไปดูสีที่นู่นเห็นไหมสีอยู่ที่นู่น
เออ อ่าอ่า
มีหลายหลาย ตรงนั้นเป็นสีสีที่ธรรมชาติหมดเลยเป็นทรายหมดเป็นสีออกมา
อ๋อ อืมเขาน่าจะมีขายเนาะเราเอาไปทำได้เลยเนี่ยเราก็ชอบสร้างสรรค์เหมือนกันอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ไง
เขาก็ทรายไปแบบ
เขาบอกว่าทรายของเขาเนี่ยเอามาเผาทำสีย้อมสีบางทีแบบว่าก็ไปเจอตามธรรมชาติเอง
เขาที่เขามาทำ
อืมอ๋อคือดั้งเดิมคือแบบนี้
ใช่ดั้งเดิมก็ เขาอยากได้อยากได้สีอะไรเขาก็ประกอบออกมาก็เหมือน
แบบนี้แต่ว่า
กับ
อืมบางทีก็อาจจะต้องใช้เอ่อพวกเคมีช่วยอ่ะ
จริงๆข้างในก็มีหลายสีค่ะ
อ๋อ อืม
แบบนี้ถ้าแบบนี้ก็มีสีแดงสีขาวหลายๆสีอยู่มีหลายสีอยู่แล้วใช่ไหมเออ
อืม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 นี่นะอืม อุ้ยน่าเล่น <gasps> สวยมาก มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ใช่ไหม เออ เนี่ยมีทั้งแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ฮะ เนี่ย ที่เขาเอาไปทำรูป อันนี้ก็คือตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า ต่อไปก็คงจะอยู่อีกเป็นร้อยร้อยปีอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพอื่นต่อค่ะ ขึ้นไปชั้นสองไปชมสถาปัตยกรรมต่อ แต่ว่าชั้นสองเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ จบแค่นี้ค่ะ นี่เมื่อกี้เราก็ไม่กล้าถ่าย แต่มีคนจีนมาถึงปุ๊บก็ตั้งกล้องถ่ายเลย คนที่เขาดูแลเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ยิ้มยิ้มเราก็เลยถ่ายบ้าง
อะไรมาแล้วซื้อซื้อภาพนี้แสน
นี่
แสงน่าจะไม่มีกี่พันสี่พัน
อ๋อหลายหลายพันมี
เราก็ส่ง
อ๋ออันนี้ทำเป็นหน้าต่าง
แต่อย่างเงี้ยถือกลับไม่ได้ ไม่ได้ก็ส่ง
ใช่ไหมเก่า เฮียอยากจะซื้อละเฮียบอกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเฮียจะซื้อภาพนี้
ส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีอ๋อมันก็สมควรฟรีหรอกห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าหยวนนี่เป็นเงินไทยตั้งเท่าไหร่แหม อยากได้ดูดูดูเขา เขาบอกถูกรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่นะเขาจะเอา นี่ตอนนี้เราบันทึกวิดีโออยู่ โซนนี้ไม่ค่อยมีคน ภาพวาด จากหินทราย เอ้ยเมื่อกี้หินทรายสีแดงเขา น้องไกด์เขาพูดมาทิ้งแล้ว ลืมไปอีกแล้ว สวยนะเนี่ย อ่ะให้ดูใกล้ๆ เนี่ย ใช้ทรายใช้ไม้เป็นองค์ประกอบทำเป็นหลังคา เขารับประกันว่าอีกสิบปีร้อยปีสีก็ไม่ตก สีก็ไม่จาง หินทรายนี่เป็นหินทรายของแท้เลยนะ เมื่อวานนี้เราไปเจอหินสีแดง เขาใช้เศษหินพวกนี้แหละทำ สวยนะเนี่ย อันนี้ภาพเบลอเลย เขาทำเหมือนแบบว่าเอากรอบไม้ กรอบไม้เก่าอ่ะมาทำเป็นหน้าต่าง เหมือนเปิดออกมาแล้วก็เจอวิวเลยอ่ะ อันนี้เป็นฤดูหนาว นี่ก็ฤดูหนาว ภาพนี้ก็เป็นภาพฤดูร้อน อืม โดยทั่วไป นี่ก็เป็นภาพ สวย ภาพภูเขาจางเจียเจี้ย อืม สวย สวยมากเลย ภาพวาดมาจากทราย ทรายนี่เป็นทรายสีนะ สวยมาก โอเค วิดีโอให้เฮีย
นี่เขาเด็กๆเขามาทำนะ
เด็กๆก็มาทำเลย
อ๋อ นี่เป็นฝีมือเด็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นศิลปะแถวนี้เป็นศิลปะ
อ๋อ อืม
เราก็มี
แต่ละชิ้นมีอันชิ้นเดียวในโลกนะ
ใช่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 ถูกต้อง
อ่า
มีชิ้นเดียวค่ะ
อ่า เป็นฝีมือของเด็กๆ
ก็เรียนแบบ
เขาก็เอามา วางโชว์
วางโชว์ใช่
อืม
วิธีทำ
เขามีลงชื่อไว้ป่ะไม่รู้นะ
ไม่มีก็ห้ามจับเลย
อืมที่นำชอบคือภาพเนี้ย
ไม่ลงชื่อ
เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็มีศิลปะนะเนี่ยดูดิก็มองหน้าว่าเออเหล่ตาไปทางขวา
อืม
แล้วกินกินด้วยเหรอ
อืม <laughs> เห็นไอติมก็จะเอาไอติม โอ้ อันนี้วาดเป็น tiger นี่ อันนี้เป็น tiger นี่ tiger หลับอยู่เหรอลูก อืมฝีมือเด็กๆ เนี่ยเหมือนของเราอ่ะ ที่บ้านเราอ่ะฝีมือหลานๆเราก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่นะ
国人啊，
中国人。
พอเจอไอติมเท่านั้นน่ะเฮียวิ่งเขาใส่เลย
เอามีป่ะมีย่อยไหม
มีมีมีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
是国人的。
外国中国人。
อืม คนขายว่าเขาชื่อเขาชื่อ กำลังรับตังค์นับตังค์เราอยู่
คนขายบอกเขาคือ 十五元
是全国销量第一的，
มีการันตีด้วยเหรออืมอืมอืม
โอ้ โอ
全国
้
อืม
销量第一，
อืม
还幸运，过两年就没货了，没进都没货了，他不做了，
<laughs> พยักหน้านะแปลหน่อยดิ
是吧？吃了还想吃， <laughs> 我跟你说了，吃了还想吃啊，嗯。
คนขายถูกใจ อร่อย อร่อย ไอติม
只有这里呢，没了，这里就被销，
ขายขายหมดก็ไม่มีแล้ว
全部销完没有了。
อร่อยไม่อร่อยก็ดูอะเหลือแค่เนี้ย
ให้ให้เขาดูยี่ห้อเลยยี่ห้อเลย
อืม <laughs>
很幸运你们能够吃到。
东北东北
คำหนึ่งสิบห้าหยวน
东北奶茶ไอติมไอติมภาคเหนือ
ตรงเป่ยก็มันก็ใกล้ที่เหนือสุดเนี่ยก็อยู่อยู่ล่าง
ก็เหนือสุด
从牛奶。
ปักกิ่งเลย
ไม่ไม่อยู่ใต้ก็อยู่อยู่บนบนปักกิ่ง
ตรงเป่ยเนี่ย
คุยกันเรื่องไอติม
ตรงเป่ย
ต้องไปแกงเหนือภาคภาค
อ๋อ
อยู่โครงไก่หัวไก่แถวนั้น
อืม
อยู่เป็นเมืองไก่
แล้วเคยไปฮาร์บินยัง
ใกล้หมดละ
อาฮาเป็นยังค่ะไปปักกิ่งยังไม่ไปฮาเป็นยังไม่ไป
เหรอ
กลัวหนาว
อะไร <laughs> แปลกละ
ภาคภาคใต้
เอาคนภาคใต้
ภาคใต้ ภาค
คนจีนบอกกลัวหนาวไม่อยากไม่กล้าไปหาบิน
ภาคนี้
ใกล้บ้านเลยใกล้ๆกันเลย
เอ้ย ใกล้ๆเหรอ
ใกล้ๆเฉาโจวอ่ะ
อ๋อใช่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 
ใกล้กันแถวนั้นอ่ะ
อ๋อกวางสีกวางตุ้งแถวนั้นค่ะ
เออกวางสีกวางตุ้งฉางเฉาโจว
อ๋อ เฉาโจวแถวนั้นค่ะ แต่ ที่นั่นไม่ค่อยหนาวไม่หนาวมากเออใช่ที่
ไม่หนาวเลย
เลยกลัวหนาวเราไม่อยากไปเที่ยว
เหมือนเมืองไทย
อ่า
อืม เรายังอยากมาเที่ยวเลย
เมืองไทยร้อน
เมืองไทยร้อน
ปีที่แล้วก็มาปีนี้ยังอยากจะมาอีกอะ
นะ
มาฤดูหนาวใช่ไหม
เออ ใช่เมื่อมกราเนี่ย
มาฤดูหนาวมา
ฤดูหนาวสิ เมื่อหนาวเราก็ไม่มา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า